สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการเล่านิยายจีนแปลเรื่องราชันเทพเจ้า เรื่องนี้ยาวมากแต่ก็สนุกมากเหมือนกัน ยี่หนอก็เลยย่อสั้นๆ มาเล่าให้ฟังกันครั้งละ 5 ตอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยี่หนอด้วยเน้อ ความเดิมจากตอนที่แล้วเมื่อเจ้าเฟิงออกจากการปิดด่านฝึกตนแล้วเข้าช่วยเหลือสมาชิกในสาขาของเขารับมือการโจมตีจากฝ่ายตรงข้าม ด้วยการวางแผนที่แยบยลและความแข็งแกร่งที่มากล้นทำให้ลัทธิโลหะเลือดสาขาของเจ้าเฟิงได้รับชัยชนะอย่างสวยงาม โจรเถาชานเฟยถูกฆ่าตาย เจ้าเฟิงได้ครอบครองพัดฉุยเย่เซียนเถาและทำให้มันยอมรับในตัวเขาได้แล้ว เพื่อความวางใจในการปิดด่านฝึกตนเตรียมความพร้อมเข้าร่วมงานชุมนุมเซียนมังกร เจ้าเฟิงต้องสร้างความสมดุลในพื้นที่ เขาจึงสั่งการให้กองกำลังภายใต้การปกครองของเขาโจมตีสองตระกูลใหญ่ที่เหลือในพื้นที่แห่งนั้น หลังจากที่พวกเขาไล่ล่าสำนักร้อยบุปผาจนล่มสลายแล้ว โดยให้เฉินเมิ่งเจิ้นนำกำลังส่วนหนึ่งไปโจมตีถ่วงเวลาตระกูลปี้รองไว้ ไม่ให้มาช่วยตระกูลหยุนรองได้ ส่วนตนเองนั้นนำอวินชา เตี่ยเย่และยอดฝีมือส่วนหนึ่ง พร้อมกองกำลังเข้ารบกับตระกูลหยุนรอง อีกฝ่ายที่กำลังหวาดผวาก็เกิดยินดีขึ้นเมื่อ เทียนหยุนจืออาสาช่วยเหลือ กองกำลังของทั้งสองฝ่ายอยู่กลางเวหาเหนือแม่น้ำสาซัดการโจมตีเข้าหากัน สมาชิกลัทธิโลหะเลือดมีมากมาย ขวัญกำลังใจสูง เพราะเจ้าเฟิงอยู่ใกล้ๆคอยสั่งการด้วยตนเอง โดยมีเตี่ยเย่คอยคุ้มครองอยู่ข้างๆ และอวินชาเป็นแนวหน้านำผู้อาวุโสขั้นมนุษย์แท้จำนวนมากเข้าโจมตีศัตรู ตระกูลหยุนรองตั้งรับรอกำลังสนับสนุนจากตระกูลปี้รอง แต่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมาไม่ได้ เพราะตระกูลใหญ่ทั้งสองถูกโจมตีพร้อมกันเหล่าคนระดับสูงของตระกูลหยุนทั้งตกใจและโกรธเกรี้ยว ผู้นำเท่าตระกูลหยุนปล่อยแรงกดดันขั้นผู้วิเศษแท้ออก ทำให้ร่างกายและจิตใจของเจ้าเฟิงย่ำแย่ลงเล็กน้อย เจ้าเฟิงรู้ดีว่าหากสู้กันตัวต่อตัวเขาย่อมไม่มีโอกาสเอาชนะผู้นำเท่าได้ แต่ถ้าใช้พลังของเตี่ยเย่ร่วมกับอวินชาย่อมสามารถรับมือกับผู้นำตระกูลหยุนได้ในระยะเวลาหนึ่ง เขาจึงออกคำสั่งให้เตี่ยเย่ไปช่วยอวินชา ขณะที่ตนเองจับจ้องไปยังใต้สายน้ำที่ประกายกระบี่สว่างวูบ สร้างการโจมตีที่ทรงพลัง เทียบเท่ากับพลังของผู้นำเท่าตระกูลหยุน คนของทั้งสองฝั่งต่างเหลือบมองไปยังเทียนหยุนจือ ตอนนั้นเองน้ำในแม่น้ำก็พุ่งกระจาย เผยให้เห็นร่างของสาวชุดแดงที่อยู่ในสภาพเหนื่อยอ่อน ใบหน้ากระวนกระวายลนลาน เทียนหยุนจือตกใจรับร่างที่เหนื่อยอ่อนราวกับผ่านพ้นความทรมานไร้ที่สิ้นสุดของเด็กสาวเอาไว้ เจ้าเฟิงยิ้มมุมปากอย่างยินดี เทียนหยุนจือและสาวชุดแดงซ่อนตัวอยู่ใต้แม่น้ำเตรียมจะลอบโจมตี แต่กลับถูกดวงตาสีฟ้าใสเย็นยะเยือกมองทะลุผ่านแม่น้ำกดดันคู่ต่อสู้ในเสี้ยววินาที เทียนหยุนจือก็ผวาระเบิดพลังเมล็ดพันธุ์จิตแห่งกระบี่ออกมา เพื่อหลบหนีจากอันตราย เพียงกวาดตามองครั้งเดียว เจ้าเฟิงก็ทำให้ผู้ฝึกตนในขั้นมนุษย์แท้สูญเสียความสามารถในการต่อสู้ เสียงกราดเกรี้ยวเด็ดเดี่ยวดังขึ้นจากความว่างเปล่า เจ้าเฟิง คู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้า ดวงตาของเทียนหยุนจือเย็นชา กลิ่นอายของกระบี่ที่ไม่อาจมองเห็นแพร่กระจาย ดวงตาของเจ้าเฟิงสามารถตรวจจับระยะของจิตแห่งกระบี่ได้ รวมทั้งเส้นทางการโจมตีของมัน แม้ว่าพลังจิตของเจ้าเฟิงจะสามารถตรวจจับได้ แต่ร่างกายไม่อาจเคลื่อนไหวได้ เคล็ดกระบี่ของเทียนหยุนจือวาดลง เมล็ดพันธุ์จิตแห่งกระบี่ที่มองไม่เห็น เพิ่มพลังโจมตีของมันขึ้นอีกขั้น นั่นทำให้จิตใจของคู่ต่อสู้อ่อนแอลง ทั้งยังทำลายภาพลวงตาทั้งหมดได้ เมล็ดพันธุ์จิตแห่งกระบี่ที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เมื่อปะทะเข้ากับร่างของเจ้าเฟิงก็ราวกับความหนาแน่นลดลง พลังถดถอยลงอย่างมาก ใบหน้าของเทียนหยุนจือเต็มไปด้วยความตื่นตะลึง เขารู้สึกราวกับว่าจิตแห่งกระบี่ของเขาได้ล่วงเข้าไปยังบ่อน้ำเหมันอันไร้ก้นบึ้ง เขาไม่เคยเจอสถานการณ์เช่นนี้ เมื่อเป็นคู่ต่อสู้ที่อยู่ในระดับเดียวกัน ความคิดของเทียนหยุนจือที่จะปกป้องป้องกันพลังจิตมายาของเจ้าเฟิง ด้วยจิตแห่งกระบี่นับว่าไร้ประโยชน์ แน่นอนว่าคนที่มีจิตแห่งกระบี่ย่อมมีแรงใจแข็งแกร่ง กระทั่งแหลมคมยิ่งนัก ทั้งยังสามารถตัดทำลายความคิดทั้งหลายได้ คลื่นวงแหวนอัศนีของเจ้าเฟิง พุ่งตรงไปยังร่างของเทียนหยุนจือ ทุกครั้งที่เทียนหยุนจือวาดดาบก็จะพบกับแรงต้านที่ไร้ที่สิ้นสุด กระแสไฟฟ้าที่แพร่กระจายในอากาศทำให้ร่างของเขาชา ความเร็วของเขาลดลงอย่างมากเหล่าระดับสูงของลัทธิโลหะเลือดสาขาเกิดความหวาดกลัวขึ้นในใจ เมื่อเห็นว่าหัวหน้าของพวกเขามีพลังเพิ่มขึ้นรวดเร็วมาก พลังมหาศาลของมรดกอัศนีของเจ้าเฟิง พุ่งตรงไปยังร่างของเทียนหยุนจือครั้งแล้วครั้งเล่า อีกฝ่ายป้องกันการโจมตีอย่างยากลำบาก เข้าใกล้ร่างของเจ้าเฟิงอย่างยากเย็น ขณะที่ท่าทีของเจ้าเฟิงนั้นราวกับมาพักผ่อน ไร้ซึ่งความเหนื่อยอ่อนใดๆ เทียนหยุนจือสูดลมหายใจลึกก่อนใช้มรดกพลังสายเลือดของตระกูลเทียนและตระกูลหยุนทำให้คลื่นวงแหวนอัศนีของเจ้าเฟิงถูกตัดออกโดยกระบี่ของเขา เจ้าเฟิงรับรู้ได้ว่าพลังของคู่ต่อสู้เพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังคงหลบการโจมตีของอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดายทำให้ใจของเทียนหยุนจือหล่นวูบ สีหน้าซีดเซียว ความจริงแล้วความเร็วของกระบี่นั้นรวดเร็วยิ่งนัก ผู้ฝึกตนขั้นมนุษย์แท้ระดับสุดยอดยังไม่อาจหลบเลี่ยงได้ แต่เจ้าเฟิงกลับรู้และหลบไปล่วงหน้าทุกครั้ง เจ้าเฟิงกลายเป็นเงาที่มีประกายไฟฟ้าพุ่งเข้าปะทะกับอีกฝ่าย ส่องสว่างเจิดจ้า เทียนหยุนจือหน้าเปลี่ยนสีมองไม่เห็นร่างของเจ้าเฟิง กลิ่นอายเย็นเยียบแทรกซึมเข้าสู่จิตใจ ร่างกายเต็มไปด้วยความกระสับกระส่าย หน้าผากของเทียนหยุนจือปรากฏหยาดเหงื่อเย็นเยียบ ในรุ่นเดียวกัน เขาไม่เคยเห็นใครมีความเร็วในการเคลื่อนไหวน่ากลัวมากถึงเพียงนี้มาก่อน มันไม่เพียงรวดเร็วแต่ยังพร่าเลือน สร้างความงุนงงว่าร่างใดคือร่างจริง ดาบอัศนีฟาดฟันลงไปด้านข้างของเทียนหยุนจือ โจมตีที่ช่องว่างของอีกฝ่ายพอดี เทียนหยุนจือหวาดผวา เหงื่อไหลโชก ใช้จิตแห่งกระบี่ป้องกันการโจมตีของดาบอัศนีอย่างยากลำบาก จากนั้นดาบอัศนีก็ระเบิดออก คลื่นกระแสไฟฟ้าทรงพลัง แพร่กระจายออกครอบคลุมทั่วทั้งร่างของเทียนหยุนจือ ร่างของเขาชาเหน็บทำให้ความเร็วและความคล่องแคล่วลดลง เขาตกอยู่ในสถานการณ์ตั้งรับอย่างสมบูรณ์ เจ้าเฟิงกลายเป็นฝ่ายถือไพ่เหนือกว่า ทั้งที่ยังไม่ได้ใช้พลังสายเลือดในการเพิ่มพลังต่อสู้ เขาใช้คู่ต่อสู้ในการทำความเข้าใจกับย่างก้าวพูด บุปผาอัศนีลึกลับ ที่มีทักษะลึกล้ำของคัมภีร์บุปผาลึกลับ และมรดกอัศนีอยู่ เทียนหยุนจือยิ่งรับมือยิ่งตื่นตัว ภายใต้สถานการณ์วิกฤตนี้ ความสามารถและพลังจิตแห่งกระบี่ของเขาได้ถูกรีดเค้นออกมา ในตอนนี้เหล่าคนของลัทธิโลหะเลือดล้วนได้เปรียบอย่างมาก ตระกูลหยุนรองล่าถอยพ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่า ผู้ช่วยเหลืออันแข็งแกร่งอย่างเทียนหยุนจือก็ถูกเจ้าเฟิงไล่ต้อนอย่างรุนแรง อวินชา ผู้อาวุโสใหญ่และคนระดับสูงของสาขาต่างรู้สึกชื่นชมนับถือหัวหน้าใหม่มากขึ้น ในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจว่าเหตุใดรองเจ้าลัทธิจึงยอมรับในตัวเด็กหนุ่มผู้นี้นัก เจ้าเฟิงทิ้งระยะห่างระหว่างตนเองกับเทียนหยุนจือ ซึ่งอีกฝ่ายหายใจหอบ บนหน้าผากมีเหงื่อเม็ดโต บนร่างมีรอยไหม้หลายแห่ง เทียนหยุนจือกัดฟันก่อนที่จะเอ่ยถาม เหตุใดจึงไม่สู้ต่อ เมื่อครู่เจ้าเกือบจะชนะข้าแล้วไม่ใช่หรือ เจ้าเฟิงไม่ตอบแต่มองไปยังอีกฝั่งของแม่น้ำกำลังสนับสนุนขั้นมนุษย์แท้ของตระกูลหยุนสาขาคนหนึ่งร่วงหล่นลงมาจากกลางอากาศคุกเข่าลงอยู่บนพื้นทั่วทั้งร่างเปียกโชกไปด้วยเหงื่อยอดฝีมือคนนี้คือแขกที่ได้ยินข่าวจึงไล่ตามมาจากสถานที่ห่างไกลเพื่อเข้าช่วยเหลือตระกูลหยุนรองแต่เหล่าระดับสูงของตระกูลหยุนยังไม่ทันได้ยินดีกำลังสนับสนุนผู้นี้ก็พ่ายแพ้ให้กับหนึ่งการมองของเจ้าเฟิงสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ไป เทียนหยุนจือทั้งตื่นตะลึง ทั้งเกรี้ยวกราด หวาดกลัวในความแข็งแกร่งของเจ้าเฟิงมากขึ้นไปอีก นั่นเพราะอีกฝ่ายไม่ได้สู้กับเขาอย่างเต็มที่ และให้ความสนใจกับสถานการณ์โดยรอบอย่างมาก ใบหน้าของผู้นำเฒ่าตระกูลหยุนเต็มไปด้วยความหดหู่ ปราณจิตวิญญาณทั่วทั้งร่างสั่นสะท้านอย่างรุนแรงแทบจะเผาไหม้ ตอนนี้คนตระกูลหยุนรองรวมทั้งเทียนหยุนจือต่างยากที่จะยอมรับได้ที่ผู้นำเฒ่าตระกูลหยุนแทบจะสละชีวิตตนเอง เห็นเช่นนั้นเจ้าเฟิงก็ยิ้มแล้วเอ่ยออกมา ผู้นำเฒ่า หากท่านเผาไหม้ปราณจิตวิญญาณของท่าน ย่อมสามารถฆ่าผู้ที่อยู่ในพลังขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงได้ 1-2 คน แต่ชีวิตของท่านเองก็จะต้องจบลงเช่นกัน หากไม่มีท่านตระกูลหยุนรองก็คล้ายจบสิ้นลงแล้ว คำกล่าวของเขาทำให้การต่อสู้เข้าสู่สภาวะสงบ ผู้นำเฒ่าตระกูลหยุนขบฟันแน่นจนเห็นสันกราม เจ้าคิดจะทำอันใดกันแน่ ตระกูลหยุนรองต้องยอมแพ้ มอบดินแดนครึ่งหนึ่ง เมืองผลึกเริ่มต้น และทรัพยากรอื่นๆ รวมทั้งทำสัญญาเลือดว่าตระกูลหยุนรองจะขึ้นตรงและอยู่ในขอบเขตการดูแลของลัทธิโลหะเลือดสาขาเป็นระยะเวลา 50 ปี คนของตระกูลหยุนรองทั้งระดับสูงต่ำที่ตกอยู่ในสถานการณ์สิ้นหวังเผยสีหน้ายินดีออกมา อย่างน้อยตระกูลหยุนรองก็ไม่ต้องล่มสลาย ผู้นำเฒ่าลังเลเล็กน้อย เขาต่อรองที่จะมอบดินแดนกับทรัพยากรให้เพียง1 ใน 3และลัทธิโลหะเลือดสาขาต้องยืนยันว่าจะไม่รุกรานดินแดนของตระกูลหยุนรองเป็นระยะเวลา 100 ปี ขณะที่ผู้นำเฒ่ายังไม่ยินยอมแต่โดยดี ตอนนั้นพลังของเทียนหยุนจือก็ฟื้นฟูกลับมาได้อีกครั้ง เขาส่งเสียงห้ามไม่ให้ผู้นำตอบรับคำขอ แล้วปล่อยให้เขารับมือเอง จากนั้นก็สูดลมหายใจลึก สายเลือดทั้งสองภายในร่างแทบจะหลอมรวมกัน ปราณจิตวิญญาณสั่นสะท้านจนแทบจะเผาไหม้ มือจับกระบี่โบราณอีกครั้ง จิตแห่งกระบี่ควบรวมกันเต็มเปี่ยม เจ้าเฟิงยิ้มอย่างไม่ใส่ใจนำพัดออกมา หน้าผากมีผนึกอัศนีจางๆขึ้นอีกครั้ง จากนั้นจึงวาดพัดในมือออก คลื่นสายฟ้ารูปพัดกวาดออกซ้อนกันเป็นชั้นๆ ราวกับภูเขาใหญ่โตที่ถาโถมลง พลังอำนาจแห่งจิตของจิตแห่งกระบี่ที่น่าพรั่นพรึงปะทะเข้ากับการโจมตีของพัดฉุยเย่เซียนเถา เปรี้ยง ร่างของเทียนหยุนจือถูกซัดกระเด็นลอยไปไกลหลายลี้ ทั่วทั้งร่างไม่เกรียมกระแทกลงที่พื้นหมดสติไป กองกำลังทั้งสองฝ่ายนิ่งอึ้ง ใครจะคิดว่าเจ้าเฟิงใช้พัดฉุยเย่เซียนเถาจะมีพลังรุนแรงขนาดนี้ พลังหลอมรวมกันระหว่างสายฟ้าและสายน้ำเกิดเป็นพลังของวารีอัศนีที่น่าหวาดกลัวขึ้น เจ้าเฟิงยิ้มเหี้ยมเกรียม เตรียมจะลงมืออีกครั้ง แต่ผู้นำเฒ่าขวางไว้เสียก่อน โดยการยอมตกลงทำตามข้อเสนอที่เจ้าเฟิงยื่นให้ นั่นทำให้พัดในมือของเจ้าเฟิงหุบลง ก่อนส่งสัญญาณให้เหล่าสมาชิกหยุดการโจมตี การโจมตีเมื่อครู่แม้จะมีพลังมหาศาลแต่ก็กินปราณจิตวิญญาณของเจ้าเฟิงไปกว่า2ส่วนจากนั้นเหล่าระดับสูงของทั้งสองฝั่งก็ได้ตกลงสัญญากันที่ริมแม่น้ำ หลังจากการต่อสู้สถานการณ์ทั่วทั้งแม่น้ำพันธาราก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรงอำนาจของลัทธิโลหะเลือดสาขาได้ครอบคลุมพื้นที่พันธาราไว้อย่างมองไม่เห็นชื่อของเจ้าเฟิงทำให้กลุ่มอำนาจใหญ่น้อยจำนวนมากต้องหวาดกลัวกับข่าวนี้ เรียกได้ว่าตอนนี้พื้นที่พันธาราได้รวมเป็นหนึ่ง เจ้าเฟิงนับว่าเป็นราชาไร้มงกุฎในพื้นที่แห่งนี้ ขณะที่ผู้ชนะเดินทางกลับอย่างสง่า ใบหน้าของผู้นำฝ่ายที่พ่ายแพ้มืดทะมึนเต็มไปด้วยความกระวนกระวาย เทียนหยุนจือคือทายาทของสองยอดฝีมือแห่งตระกูลเทียนและตระกูลหยุนได้ครอบครองมรดกสายเลือดที่หายากทั้งสองพรสวรรค์จัดอยู่ในอันดับต้นๆ แต่กลับต้องมาได้รับบาดเจ็บอย่างหนักในการต่อสู้ครั้งนี้ โดยเฉพาะบาดแผลด้านจิตใจที่ถูกเจ้าเฟิงทำลายต้นอ่อนจิตวิญญาณแห่งดาบลง หลังจากหมอมีฝีมือตรวจพยายามตรวจและให้การช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ ปรากฏผลที่ร้ายที่สุดคือจิตใจแหลกสลาย ไม่แตกต่างจากตายไปแล้ว ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมาก หรือผลที่ดีหน่อยก็คือสามารถยืนหยัดขึ้นได้ เป็นเหมือนการเกิดใหม่ แต่โอกาสเป็นไปได้น้อยมาก ผู้ที่จะสามารถช่วยเขาได้มีเพียงแค่ราชาในขอบเขตปราณเทวะเท่านั้น จึงจะมีโอกาส ซึ่งอย่าว่าแต่ขอบเขตปราณเทวะเลย 8 ขั้วอำนาจแห่งอาณาจักรนภาไม่มีแม้แต่ยอดฝีมือในขอบเขตแก่นก่อกำเนิด แต่แล้วหมอก็ได้แนะนำว่าอาจมีคนช่วยได้ที่หอคอยลิ่วอูมีปราชญ์ลึกลับ เชี่ยวชาญชำนาญในทางภูมิศาสตร์ ศาสตร์แห่งยาและค่ายกล ความรู้ลึกล้ำราวมหาสมุทร ไม่มีสิ่งใดที่เขาไม่รู้ มีคำกล่าวไว้ว่าแม้แต่ยอดฝีมือในขอบเขตแก่นก่อกำเนิดของสำนักเทียนหยวนแห่ง10สำนัก ก็ยังต้องไปพบเขา และเขาก็คืออาจารย์ของฉินหวังเฟยนั่นเองผู้นำเฒ่าเคยได้ยินเรื่องของปราชญ์ผู้นั้นมาบ้าง ซึ่งโดยมากจะท่องเที่ยวไปทั่วทุกสารทิศ หรือไม่ก็เก็บตัวอยู่ในหอคอยลิ่วอู ไม่ต้อนรับแขก ดวงตาของชายชราเปียกชื้น มือทั้งสองกำแน่น เล็บจิกลงไปที่ในเนื้อ มีน้อยคนที่จะรู้ว่าผู้นำเฒ่าคือตาของเทียนหยุนจือ แม้แต่เจ้าตัวเองก็ไม่รู้ เพราะมารดาของเขาตายไปตั้งแต่เขายังเด็กนี่เป็นครั้งแรกที่มาเยี่ยมญาติที่ตระกูลหยุนด้วยความตั้งใจของตน ครึ่งเดือนผ่านไปพลังของเจ้าเฟิง หากเผชิญหน้ากับขั้นผู้วิเศษแท้ที่อ่อนแอก็สามารถรับมือได้ ซึ่งแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณภายในร่างกายของเขาเริ่มก่อตัวแล้ว หากสามารถทำให้มันเสถียรได้สำเร็จ ขั้นต่อไปก็คือการทำให้มันบริสุทธิ์และขยายมันออก ระดับชีวิตของเจ้าเฟิงในตอนนี้เหนือกว่าสิ่งมีชีวิตทั่วไป แหล่งกำเนิดจิตวิญญาณในร่างของเขาสามารถเชื่อมต่อกับไอสวรรค์บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ได้ สามารถดูดซึมและทำให้มันบริสุทธิ์ขึ้นได้ในระดับหนึ่ง ไอสวรรค์อัศนีเป็นไอสวรรค์ที่เจ้าเฟิงเชื่อมต่อได้ดีที่สุด จากนั้นจึงเป็นลม น้ำ ไฟ และอื่นๆ เจ้าเฟิงก้าวเข้าสู่ขั้นมนุษย์แท้ระดับต่ำได้อย่างสมบูรณ์ เขามีวารีเร้นลับที่ได้จากสมบัติสายธารจันทรา ซึ่งสามารถช่วยให้ผู้ฝึกตนในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริง สัมผัสถึงหนทางแห่งโลก ทำความเข้าใจถึงหน่อแห่งสำนึกรู้ได้ โอกาสบรรลุถึงขั้นผู้วิเศษแท้มากขึ้น 3 ใน 10 ส่วน หลังจากปิดด่านฝึกตนอยู่ครึ่งเดือน เจ้าเฟิงจะออกมา1ครั้ง เพื่อจัดการเรื่องราวในสาขาสองรองหัวหน้ายุ่งมากจนก้นแทบไม่ติดที่นั่ง เพราะหัวหน้าสาขาเอาแต่ปิดด่านฝึกตน ไม่สนใจการงานใดๆ กระทั่งการขอเข้าพบก็ยังไม่ได้รับ ดังนั้นทันทีที่ออกจากด่านฝึกตน รายงานเรื่องใหญ่เล็กต่างๆ ก็หลั่งไหลเข้ามาทันที ไม่ว่าจะเป็น ฉานเซ่ตูอิงจากกลุ่มโจรสลัดโลหิตคลั่งต้องการที่จะขอเข้าพบและอยากได้ตำแหน่งสูงในลัทธิโลหะเลือด ราชาแห่งชิอูชานหยิน พลังฝึกตนขั้นผู้วิเศษแท้ที่มีเรื่องขุ่นแค้นกับเจ้าเมืองหงหู เขาได้ยินถึงความสามารถของเจ้าเฟิงจึงเชิญไปยังภูเขาเพื่อกินดื่ม ทั้งยังบอกอีกว่าตนมีบุตรสาวหน้าตางดงามหมดจดอยู่คนหนึ่ง แล้วก็รายงานอื่นๆอีกมากมาย เจ้าเฟิงฟังรายงานเหล่านี้พร้อมทั้งลูบหน้าผากของตัวเองพลางมุ่นคิ้วเข้าหากัน หากไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย อย่างพวกคำเชิญทั้งหลายนั่น พวกเจ้าจงปฏิเสธให้ข้า เขายกทุกเรื่องให้กับอวินชารองหัวหน้าสาขาและเหล่าผู้อาวุโสระดับสูงคนอื่นๆจนหมดสิ้น จากนั้นเจ้าเฟิงได้เอ่ยกับเตี่ยเย่ ข้ามีจดหมายฉบับหนึ่ง จงนำไปส่งให้กับอาจารย์เถี่ยการ บอกให้เขามาสร้างอาวุธให้ข้า อาจารย์เถี่ยการ เขาคืออาจารย์ช่างที่เลื่องลือชื่อแห่งอาณาจักร ทั้งยังเป็นผู้อาวุโสในกองบัญชาการ ข้าจะไปส่งจดหมายให้ แต่ข้าไม่มั่นใจนะ ว่าเขาจะมาได้หรือไม่ ไม่ต้องห่วง ความสัมพันธ์ของข้ากับอาจารย์เถี่ยการนับว่าดีมาก เจ้าเฟิงยิ้ม ที่เขาเชิญอาจารย์เถี่ยการมานั้น เป็นเพราะเขาต้องการที่จะหลอมรวมอาวุธระยะไกลกับผลึกอู่หางหยวน และผลึกอู่หางรุ่ย เพื่อเพิ่มความสามารถของคันศรโหลหัว รวมทั้งพัดฉุยเย่เซียนเถาที่สามารถใส่อาวุธลับเล็กๆได้7ชนิดตามที่ตนต้องการ หลังจากจัดการทั้งหมดเสร็จสิ้น เจ้าเฟิงก็เริ่มปิดด่านฝึกตนต่อที่เมืองหงหู เจ้าเมืองได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าเฟิง ก็หันไปถามความเห็นของลูกสาว ซึ่งนางแจ้งว่านางตัดสินใจจะเข้าร่วมงานชุมนุมเซียนมังกร สร้างความพึงพอใจให้แก่เจ้าเมืองหงหูอย่างมาก หลังจากที่มารดาและอาจารย์ของหลิวฉินซินตายไปทีละคน สิ่งที่นางเคยชอบก็กลับเมินเฉย อารมณ์เรียบเฉยเงียบงัน ไม่ชอบการต่อสู้ เจ้าเมืองหงหูอดสงสัยไม่ได้ว่าใครที่ช่วยให้ลูกสาวเปลี่ยนไป นางจึงชี้แจงว่านางได้พบกับอาจารย์ของท่านอาจารย์ ซึ่งก็คือปราชญ์ลิ่วอูที่ได้คำนวณดูแล้ว ค้นพบว่างานชุมนุมเซียนมังกรในครั้งนี้จะมีมรดกที่ทรงพลังอย่างเช่นมรดกความลับสวรรค์และอื่นๆ โอกาสที่ทวีปบุปผาครามจะเชื่อมต่อกับพวกมันมีมากกว่า1 ใน 10 ส่วน ยิ่งไปกว่านั้นความเป็นไปได้ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อีกไม่ช้าทวีปบุปผาครามจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ให้นางคว้าโอกาสนี้ไว้ เจ้าเมืองหงหูรู้สึกตื่นเต้นขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้เขาเคยได้ร่วมงานชุมนุมเซียนมังกร2 ครั้ง และได้ครองอันดับ1 ใน 100 คนแรก เพียงแต่ในรอบ100 ปีที่ผ่านมา งานชุมนุมเซียนมังกรไม่เคยปรากฏมรดกที่ทรงพลังเช่นนี้มาก่อน งานชุมนุมเซียนมังกรนั้นจะจัดขึ้นในทุกๆ10 ปี ตราบเท่าที่อายุไม่เกิน50 ปีก็สามารถเข้าร่วมได้สำหรับสำนักเทียนหยวนในฐานะของ10 ยอดสำนักแห่งทวีป งานชุมนุมเซียนมังกรแต่ละครั้งมีตำแหน่งเข้าร่วมได้ทั้งหมด10 ตำแหน่ง การแข่งขันภายในจึงรุนแรงมาก เพราะศิษย์สายในของสำนักมีมากกว่า 1,000 ศิษย์หลักเองก็มีจำนวนนับสิบ เจ้าอยู่เฟยอาศัยอยู่ที่สำนักแห่งนี้ และมีโอกาสสูงมากที่จะได้เป็นตัวแทนสำนักในการเข้าร่วมงานชุมนุมเซียนมังกรนางนั้นปรากฏตัวน้อยมาก นางคืออัจฉริยะที่สำนักสามก่อกำเนิดแนะนำมา พรสวรรค์ของนางยอดเยี่ยมมาก พลังสายเลือดเองก็พิเศษ ทันทีที่เข้าร่วมกับสำนักก็ได้เป็นศิษย์ของผู้สูงศักดิ์ในขอบเขตแก่นก่อกำเนิด ในรุ่นนี้ของสำนักเทียนหยวน มีเพียงโมเทียนอี้ศิษย์อันดับหนึ่งของสำนักที่ตอนนี้อยู่ในขั้นผู้วิเศษแท้ระดับต่ำ และเจ้าหยูเฟยที่ได้เป็นศิษย์ของผู้สูงศักดิ์ในขอบเขตแก่นก่อกำเนิด เมื่อไม่นานมานี้เจ้าหยูเฟยได้ทำความเข้าใจกับเคล็ดวิชาลับอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการชี้แนะจากผู้เป็นอาจารย์ นางเข้าร่วมสำนักเทียนหยวนเมื่อ1 ปีก่อน ตอนนั้นนางมีพลังอยู่ในขั้นครึ่งก้าวสู่ขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริง แต่บัดนี้นางบรรลุสู่ขั้นมนุษย์แท้ระดับสูง จนนับได้ว่าเป็น1 ใน 10 อันดับแรกของศิษย์หลัก การพัฒนาที่น่าหวาดกลัวนี้อาจเกี่ยวข้องกับพลังสายเลือดที่พิเศษของนาง หลังจากที่บรรลุเข้าสู่ขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริง ปราณจิตวิญญาณในร่างของนางก็ยากที่จะตรวจสอบมากกว่าเดิม วิชาของเจ้าอยู่เฟยนั้นราวกับเมฆที่เคลื่อนคล้อย สายน้ำที่รินไหล ทุกการเคลื่อนไหวให้ความรู้สึกน่ามอง มรดกสายเลือดของนางพิเศษมาก สายเลือดของเจ้าอยู่เฟยสามารถเชื่อมต่อกับไอสวรรค์ได้ในระดับสูง เลือดเนื้อทั่วทั้งร่างสามารถดูดซึมไอสวรรค์ได้ มรดกสายเลือดของนางเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่เกือบจะหายสาบสูญไปแล้ว รายชื่อหมื่นพันโบราณนี้ ไม่ว่าจะเป็นมรดกสายเลือดใดล้วนเก่าแก่โบราณจนนับเป็นตำนาน กระทั่งพรสวรรค์สายเลือดของราชาในขอบเขตปราณเทวะยังไม่อาจเทียบเคียงได้ แม้ว่าเจ้าหยูเฟยจะมีพลังสายเลือดของรายชื่อหมื่นเผ่าพันธุ์โบราณเพียงจางๆ ในอนาคตความสำเร็จของนางก็จะไร้ขีดจำกัด กระทั่งมีโอกาสเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของทั่วทั้งทวีปได้ เมื่อผู้เป็นเจ้าของค้นพบพลังสายเลือดของตน จะทำให้ความสามารถในการฝึกฝนตนเองเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดสำนึกรู้ตอบสนองกับบรรพบุรุษ กระทั่งอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยากจะได้พบเห็นอีกด้วย สิ่งที่เรียกว่าการย้อนคืนนั้น คือการได้รับพลังสายเลือดของบรรพบุรุษจริงๆ อย่างเช่น หากบรรพบุรุษเป็นราชาในขอบเขตปราณเทวะ เมื่อผ่านการย้อนคืนของสายเลือด พลังสายเลือดของทายาทรุ่นหลัง ก็จะมีความสามารถใกล้เคียงกับบรรพบุรุษ เพียงแต่สายเลือดของคนรุ่นหลังนั้น เมื่อผ่านการสืบทอดมาหลายครั้ง มันจึงบางเบามากต้นตระกูลยิ่งมีประวัติยาวนานเท่าใด ความเข้มข้นของพลังสายเลือดก็จะน้อยลงตามไปด้วย ในตอนนี้มรดกสายเลือดของเจ้ายูเฟยยังรอการประเมินค่าอยู่ แต่สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดของนางคือความเร็วในการฝึกตนที่ไม่อาจหาผู้ใดเทียบเคียง ในด้านความเร็วของการฝึกตน อยู่เทียนห้าวแห่งทวีปกลางอายุประมาณ 20 ปี มีพลังฝึกตนอยู่ในขั้นผู้วิเศษแท้ระดับสุดยอดแล้ว เป็นที่รู้จักกันในนามอัจฉริยะอันดับหนึ่งของทวีป เหนือกว่าผู้ใดในรอบพันปี อยู่เทียนห้าวมีบิดามารดาเป็นผู้สูงศักดิ์ในขอบเขตแก่นก่อกำเนิด ต้นตระกูลเป็นราชาในขอบเขตปราณเทวะ ทันทีที่ลืมตาดูโลกก็เป็นบุตรที่ถูกเลือกจากสวรรค์ได้รับทรัพยากรการสั่งสอนที่ดีที่สุด ส่วนเจ้าอยู่เฟยนั้นตั้งแต่เด็กทั้งด้านทรัพยากรและไอสวรรค์ล้วนน้อยนิดทำให้ระดับแรกเริ่มพัฒนาไปได้อย่างเชื่องช้าและยากลำบาก แต่มันก็มีข้อดีที่ใหญ่หลวงก็คือพื้นฐานของนางมั่นคงอย่างมากในทวีปบุปผาครามอันกว้างใหญ่ ทวีปเหนือ ทวีปกลาง ทวีปตะวันตก และทวีปตะวันออก สำนักและกลุ่มอำนาจใหญ่โตจำนวนมากได้เตรียมตัวสำหรับงานชุมนุมเซียนมังกร ตำแหน่งที่จะสามารถเข้าร่วมได้มีไม่มากนัก สำนักที่แข็งแกร่งและอาณาจักรขนาดใหญ่อย่างอาณาจักรนภาจะได้รับ 10 ตำแหน่ง สำหรับแคว้นใหญ่ทั่วไปจะได้รับ 2 ตำแหน่ง ณ ดินแดน แคว้นเมคาอันห่างไกล หลังจากที่ 13 สำนักยอมสิโรราบ 13 แคว้นเมคาก็ได้รวมเข้ากับแคว้นใหญ่มังกรโลหะ ที่สำนักจันทร์สลาย เป่ยโม่ยมีพลังฝึกตนในขั้นครึ่งก้าวสู่ขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริง ผู้อาวุโสไหหยุนคาดหวังว่าเป่ยโม่ยซึ่งเป็นอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์สูงสุดในสำนักจันทร์สลายจะได้เข้าร่วมงานชุมนุมเซียนมังกร เมื่อ1 ปีก่อนเป่ยโม่ยเอาชนะหยางการได้และกลายเป็นหัวหน้าศิษย์หากเขาอยากมีโอกาสเข้าร่วมงานชุมนุมเซียนมังกรขั้นแรกเขาจะต้องทะลวงเข้าสู่ปราณจิตวิญญาณที่แท้จริงให้ได้ก่อน มีเพียงแคว้นใหญ่เท่านั้นที่จะได้รับตำแหน่งในการเข้าร่วมหากไม่ได้รวมเข้ากับแคว้นใหญ่มังกรโลหะโอกาสที่เขาจะได้เข้าร่วมนับว่าแทบไม่มีหวังส่วนหยางการที่มีพลังฝึกตนรั้งอยู่ที่นภาที่ 7 ขั้นระดับสุดยอดคอขวดนั้นอาจจะยังคงอยู่อีกหลายปีผู้อาวุโสหนึ่งจึงแนะนำให้เขาออกเดินทางไปนอกสำนักจะดีกว่า หยางการก็ยอมรับเขาเองก็รับรู้ได้ถึงพลังฝึกตนที่หยุดนิ่ง ผู้อาวุโสหนึ่งยังแนะนำอีกว่างานชุมนุมเซียนมังกรจะเริ่มในอีก6 เดือนข้างหน้าด้วยพลังของหยางการย่อมไม่อาจมีคุณสมบัติเข้าร่วมได้แต่การออกเดินทางครั้งนี้ของเขา เขาสามารถไปดูและศึกษางานชุมนุมเซียนมังกรได้หากต้องการบางทีการเปิดโลกทัศน์ครั้งนี้อาจมีประโยชน์กับเขามากก็ได้ หยางการรับคำและตั้งใจจะไปดูการประลองครั้งยิ่งใหญ่ของทั้งทวีปให้ได้แม้ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคแทบจะเอาชีวิตไม่รอดก็ตามแต่ด้วยความเร็วของหยางการในตอนนี้แม้จะใช้เวลา1 หรือ 2 ปีก็ไม่อาจไปถึงและมีโอกาสตายในสถานการณ์อันตรายระหว่างทางสูงผู้อาวุโสหนึ่งได้เตรียมการไว้ให้ศิษย์รักเรียบร้อยแล้วเขามีเพื่อนในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงในแคว้นใหญ่มังกรโลหะคนหนึ่งเตรียมที่จะนำศิษย์ไปชมและศึกษางานชุมนุมเซียนมังกรซึ่งจะสามารถพาหยางการไปด้วยได้ผู้อาวุโสหนึ่งมอบจดหมายและกำไลมิติให้แก่ศิษย์ใหญ่ของตนหยางการรู้สึกยินดีอย่างมากเขาพบว่าในกำไลเต็มไปด้วยผลึกเริ่มต้นและยาจิตวิญญาณจำนวนมาก ขณะที่ร่างของหยางการเลือนหายไปหางตาของผู้อาวุโสหนึ่งเปียกชื้นขึ้นเล็กๆ
การเอ๋ออย่าได้โทษความเห็นแก่ตัวของอาจารย์เลย
เหตุผลที่ผู้อาวุโสหนึ่งให้หยางการไปชมและศึกษางานชุมนุมเซียนมังกรนั้นในใจปิดบังความคิดหนึ่งเอาไว้ ส่วนทางด้านของเจ้าเฟิงเขายังคงปิดด่านฝึกตนโดยไม่มีใครรู้ว่าในร่างของเจ้าเฟิงมีแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณ2อันซึ่งในสถานการณ์ปกติแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณของจอมโจรฉุยเย่จะทำเพียงเสริมแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณของเจ้าเฟิงอย่างเงียบๆโดยแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณของจอมโจรฉุยเย่มาจากการฝึกคัมภีร์บุปผาลึกลับแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณนี้ต้องใช้ให้น้อยหากไม่ใช่ช่วงเวลาวิกฤตก็ไม่ควรนำมาใช้ ตอนนั้นเอง เตี่ยเย่ได้นำจดหมายจากรองเจ้าลัทธิที่เขียนด้วยมือตนเองมาให้ เจ้าเฟิงเปิดออกอ่าน ในตาส่องประกายวูบ เนื้อความในจดหมายมีอยู่ว่า ภายใน1 เดือนให้ไปยังเมืองหลวง เพื่อเข้าร่วมในงานประลองตำแหน่งงานชุมนุมเซียนมังกร ทั่วทั้งอาณาจักรนภามีทั้งหมด 10 ตำแหน่ง